โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตนะครับ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับผมก็จะเป็น Blessing นะครับของตัวใหม่เลยก็ตามนี้เลยครับผม ก็ Blessing ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของตัวอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ โอเคก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่นะก็จะเป็น Blessing ของตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับหาได้จาก Star Pass เลยนะครับ นี่เลยขั้นที่ 50 นะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาน่าจะรี Star Pass ใหม่นะครับเนี่ยจะเปิดอีก1ชั่วโมงนะครับ ก็จะเปิดนะ แล้วก็ส่วนเรื่องรีวิวเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นทางด้านของ raid ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน ก็ raid ใหม่นะครับ ก็จะอยู่ตรง Adventure เลยนะครับ นี่นะเข้าไปครับแล้วก็มันต้องใส่ตัวละครด้วย นี่นะครับ กด Adventure นะครับ มันก็จะเพิ่มมาตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็น raid ใหม่นะครับผม ก็เมื่อลงไปอันนี้ผมยังไม่ได้ลงนะถ้าน่าจะได้125 Stardust เหมือนเดิมครับผม โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกตัวใหม่นะครับที่เข้าตู้นะครับณตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะมาจากเรื่อง Mob Psycho นะ แต่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวจาก 5 ดาวนะครับ สามารถ evo ขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าจะสุ่มก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ Special Summon ครับ ก็จะเป็นทางด้านของตู้ใหม่นะครับ จะมีแค่ตู้เดียวนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นกล่องของขวัญนะครับ คือตอนแรกที่ผมสุ่มมันจะเป็น 5 ดาวนะครับ อันเนี้ยมันเป็น 5 ดาวนะ ตอนนี้ผมสุ่ม อันนี้รู้สึกว่าเขาจะแก้มาเป็น 6 ดาวละ แล้วก็ตัวเก่าครับผมก็จะเป็นพวกลูฟี่พุชชี่ครับผม ก็เพิ่มมาแค่กล่องอย่างเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็สุ่มได้ที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง 3 นะครับ ที่เราสุ่มได้จากตู้ Stardust นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นกล่อง 2 นะครับ เราจะหาได้จากตู้ Z เลยนะครับ ที่เพิ่งเข้าไปเมื่อตอนอัปเดตนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ สามารถหาได้จากการที่เราทำ quest รายวันครับผม ก็ quest รายวันก็อันนี้เลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะ แล้วส่วนไอ้2อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันอยู่โลกหนึ่งเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โลกหนึ่งเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะ โอเค เราไปดูกัน โอเคครับ โลกหนึ่งนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับผมที่เปลี่ยนไปก็คือ map นะครับล็อบบี้นะครับ เปลี่ยนไปนะครับ เป็นธีมคริสต์มาสนะครับ นี่เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มากันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็เมื่อเราซื้อไปนะ อันนี้ก็จะเป็น 10 Stardust อันนี้ก็ใช้เพชร 350 นะครับ ใช้เพชร 25 นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ เราซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกอย่างเงี้ยเป็นกล่องนี้นะ เราก็สามารถกด give ได้นะครับ เราต้อง give ให้ผู้เล่นคนอื่นนะครับผมซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเรา give ให้ผู้เล่นคนอื่นแล้วเราจะได้เป็น ของมาเมื่อตอนจบอีเวนต์หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็อีเวนต์ใหม่ครับผมมันจะเป็นquest รายวันเป็นประมาณอีเวนต์รายวันแล้วกัน ก็นี่เลยนะครับ ก็จะได้นะครับวันละ 500 gem นะครับฟรีนะจากตอนแรกนะครับที่เป็น Stardust ที่จะได้วันละ 30 Stardust นะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าตู้ Stardust นี่น่าจะเอาออกไปแล้วนะ น่าจะเหลือแค่เพชร500 แล้วนะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กิจกรรมโบลอสนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาออกนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็รีบมาทำกันนะครับ ก่อนที่จะเอาออกเนาะ โอเคครับ ก็ นี่ก็จะเป็นบั๊กของเกมแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเขาตั้งใจจะทำนะ ก็ เมื่อทุกคนเข้าเกมมาเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ มันจะสามารถกด damage ได้เลยนะ กดรับ quest damage ได้เลยนะครับ เมื่อกดรับไปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้1เพชรนะครับ100,000เพชรนะครับ ประมาณผมกดไปผมได้ประมาณ 120,000 เพชรนะครับ ผมก็กดไปก็ได้มา100,000นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแก้ไปยังนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสรุปอัปเดตครั้งนี้นะครับ แล้วก็ buff นะครับ เป็นการ buff เพิ่มมานะครับ เพิ่มของแต่ละตัวนะครับ ก็หลักๆที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่านเพิ่มนะ ผมอ่านแค่ เนี่ยเอเนลครับ buff มานะครับเอเนลเนี่ย buff มาใหม่ ก็ไม่แน่ใจว่า damage เดิมนะครับ มันเป็นเท่าไหร่นะ ก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็ ลืมไปไม่ได้เลยครับสำหรับ slow แบบใหม่นะครับ นี่เลยก็จะเป็น slow แบบใหม่นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราใช้กับหนวดดำนะครับ เมื่อเราใช้คู่กับหนวดดำเนี่ยมันจะ slow ถ้าจำไม่ผิดมัน slow ได้ประมาณ 80% เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะมีโค้ดใหม่นะครับ ให้ทุกคนนะครับไปใส่ได้เลยนะครับ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็ on เกมนะครับ 2 นาทีนะครับ เราก็จะได้นะครับ150 Stardust แล้วก็เพชรอีกประมาณ 2,700 นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ละผมลืม โอเค ก็เพื่อนๆลองไปใส่ดูครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ